ในโรงพยาบาลศูนย์ที่เป็นทั้งโรงเรียนแพทย์ขนาดใหญ่อย่างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทุกวันมีผู้ป่วยกรณีซับซ้อนที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆหลายกรณี ด้วยความใส่ใจและในฐานะวิสัญญีแพทย์ผู้ชำนาญคุณหมอนลินีรู้ดีว่าการที่ผู้ป่วยต้องนอนนิ่งอยู่ในท่าเดียวติดต่อกันนานๆคือโอกาสเสี่ยงต่อภาวะเกิดแผลกดทับ คิดคิดและค้นคว้าไปก็พบว่าในต่างประเทศมีการคิดค้นหมอนรองที่ทำจากซิลิโคนมาช่วยบรรเทา ปัญหาสำหรับประเทศเราก็คือว่านี่คือสินค้าราคาแพงที่จะต้องนำเข้าและจะกลายเป็นภาระใหญ่ให้กับระบบ
ส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์เหล่านี้ราคาค่อนข้างแพง ชิ้นงานหนึ่งก็เป็นหลักหมื่นขึ้นไป และห้องผ่าตัดเรามีเยอะเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ ห้อง มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ อยากจะช่วยคนไข้ให้คนไข้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด แล้วเราก็ประหยัดงบประมาณใช้ของที่มีในประเทศ คิดมาถึงตรงจุดนี้ เราก็เลยต้องมานึกว่า ยางพารามันน่าจะทำได้
เกิดคำถาม เกิดความสงสัย จึงเดินข้ามสาย ส่งคำปรึกษาข้ามมาเป็นโจทย์วิจัยให้กับอาจารย์ณัฐพงษ์และคณะ ช่วยกันค้นคว้าค้นหาวิธีแปรรูปยางพารา มาผลิตเป็นหมอนเพื่อรองรับแรงกดทับ ให้คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่รองรับสองเป้าประสงค์ คือเพื่อช่วยผู้ป่วยได้ และราคาต้องไม่แพง
สิ่งที่เราคิดขึ้นมานะครับไม่ใช่ material เพียงอย่างเดียว เป้าหมายของเราคือให้มันผลิตได้ง่ายนะครับใช้ใช้ต้นทุนต่ำสามารถทำได้ใน lab แล้วก็ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่ราคาไม่แพง เป้าหมายของเราคือ ถูกกว่าคู่แข่งสักครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คิดค้น พัฒนา และทดสอบ วนลูปของการสร้างสรรค์อยู่หลายรอบ ก็เกิดเป็นหมอนที่ใช้ polyurethane เป็นวัสดุหลัก ใช้ยางพาราเป็นวัสดุห่อหุ้ม มีผิวสัมผัสอ่อนนุ่มไม่ระคายเคือง มีความยืดหยุ่นกำลังดี กระจายน้ำหนักกดทับได้อย่างพอเหมาะ ส่งต่อให้คุณหมอนลินีนำมาทดสอบและใช้งานจริง
สูงไปไหม สูงไป เอาแบบเตี้ยดีกว่าไหม ทั้งห้องปฏิบัติการแล้วก็ทั้งจากที่ทำกับผู้ป่วยจริงเนี่ยพบว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็วัสดุที่เราทำเนี่ยสามารถช่วยลดความดันกดทับได้จริง
สามารถลดกระจายแรงได้เทียบเท่าหรือว่าดีกว่าทนต่อการฉีกขาดสูงกว่า material อื่นๆ
ราคาถูกถึงประมาณ หนึ่งในสามถึงครึ่งหนึ่งของของผลิตภัณฑ์ที่นำเข้า
นอกจากนี้เนื่องจากกระบวนการผลิตแล้วก็ยางพาราพอมันฉีกขาดอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็สามารถที่จะซ่อมได้
เป็นหมอนต้นแบบที่ถูกนำไปผลิตซ้ำเพิ่มปริมาณเพิ่มแบบ กลายเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ราคายาวที่ถูกผลิตออกขายมีมูลค่า กระจายสู่ท้องตลาดที่มีความต้องการ และถูกนำย้อนกลับไปใช้เพื่อลดปัญหาลดทุกข์ให้กับผู้ป่วย พร้อมกับลดภาระให้กับระบบบริการสุขภาพ คือมูลค่าและคุณค่าที่เพิ่มขึ้นมาอีกมาก เพราะสิ่งที่ทีมวิจัยผลิตได้ ไม่ใช่เพียงหมอนหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่คือองค์ความรู้ใหม่ที่เราเองเป็นเจ้าของเป็นผู้ค้นพบ นี่คือหัวใจ คือเป้าหมาย คือผลิตภัณฑ์ที่แท้ของระบบวิจัย ต่อจากนี้ สวก ซึ่งเป็นองค์กรที่จัดรูปการบริหารแบบใหม่ บริหารทุนได้อย่างคล่องตัว เพื่อสนับสนุนงานวิจัยที่มีศักยภาพในเชิงธุรกิจ หรือก่อประโยชน์กับสาธารณะ จึงเข้ามาสนับสนุน เอื้อให้เกิดโครงการวิจัยต่อเนื่อง จากหมอน ขยายไปสู่ที่นอนเพื่อป้องกันแผลกดทับ คือความหวัง ความฝัน สู่เป้าไกล หมุดใหม่ที่หมายให้เราก้าวไปถึง
ผู้ป่วยที่จะต้องไปนอนพัก ไม่ว่าจะผ่าตัดรูปแบบใดๆก็ตาม ที่ขยับตัวไม่สะดวก ยังไม่ต้องถึงขนาดอัมพฤกษ์อัมพาต ไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยละ คนที่ด้อยโอกาสก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีก
เกิดประโยชน์กับหมอด้วย หมอก็จะได้ดูแลรักษาผู้ป่วยได้ดี แล้วก็ประหยัดงบประมาณของโรงพยาบาล แล้วก็ยังเกิดประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจ ทำให้เพิ่มมูลค่าของยางพาราขึ้นมา
คือตัวอย่างของงานวิจัยแบบมุ่งเป้าที่เราต่างเข้าใจร่วมกันแล้วว่า คือเป้าหมายของระบบวิจัย คือแบบอย่างของกระบวนการวิจัยที่เราจะช่วยกันสนับสนุนและเอื้ออำนวยให้เกิด ดูดีๆ งานชิ้นนี้สำเร็จลงได้ เพราะมีการจับไขว้ เพราะนำความรู้และความเชี่ยวชาญต่างสาย รวมกันมาวิจัยและค้นคว้าร่วมกัน ผสมผสานจินตนาการและความคิดฝันเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ความสำเร็จของการวิจัยดอกหนึ่งที่เราค้นพบ
Puso un baile, una jutilla para una gran diversión. De timbalero un ratón que alegraba el campo un día. Un gato también venía, elegante y placentero. Buenas noches, compañero, siempre fijo hacia el timbal. Para el leitimo de tocar, para descansar un poco. Salió el ratón medio loco, también voy a descansar. Y el gato en su buen bailar, bailaba un danzón liviano. El ratón se sube al guano y dice bien placentero. Y ahora sí.